เหม็นก็เหม็น เหงื่อก็เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร คนอย่างกูอะทนได้อยู่ละ
เอาแนท คุณมาที่นี่ทำไมอ่ะ
พี่ไนท์ ฉันท้อง
ฮะ
นี่แกมาทำไม อ๋อ แกจะมาหลอกน้องชายฉันละสิ ว่าท้องกับน้องชายฉันอะ
ไม่ใช่นะคะ หนูท้องกับพี่ไนท์จริงๆ ตอนนี้หนูท้องได้หกเดือนแล้ว ตอนแรกที่หนูไม่กล้าบอกพี่ เพราะว่าตอนนั้นพี่โกรธฉันจริงๆอะ แต่ตอนเนี้ยฉันไม่มีที่ไปแล้ว แล้วอีกอย่าง ฉันก็ไม่อยากให้ลูกในท้องของฉันไม่มีพ่อ
ไม่เป็นไรนะแนท ไม่ต้องร้องแล้วนะ งั้น แนทก็อยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าลูกคลอดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกที
จริงเหรอคะพี่ไนท์พี่ไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม
เดี๋ยวนะไนท์ นี่แกจำไม่ได้เหรอ ว่ามันทำอะไรกับเราไว้บ้างอะ
เอ้าพี่เหมียว
พี่คิดถึงแกมากเลยอะไนท์
ผมก็คิดถึงพี่เหมือนกันนะครับ
นี่แกกล้าดียังไงมากอดกับผัวคนอื่นแบบนี้ฮะ
แนทคุณทำอะไรเนี่ย
แนทเห็นเต็มสองตา ยังกล้ามาถามอีกเหรอว่าทำอะไร ก็จะมาตบสั่งสอนอีนี่ไง ที่มาเสอะยุ่งกับผัวชาวบ้านแบบเนี้ย
คนนี้คือพี่สาวของผม แล้วต่อไปนี้เขาจะมาอยู่ที่นี่ คุณมาถึงคุณไม่ฟังอะไรผมเลยอ่ะแล้วคุณก็ทำร้ายพี่สาวผมอีก
อะไรนะ พี่สาวเหรอ เป็นแค่พี่สาวก็กอดกันไม่ได้ ไนท์เป็นแฟนของฉัน ให้เกียรติกันบ้างสิ
เป็นไรไหมพี่
ไม่เป็นไร
เออ เออ ฉันขอโทษ ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าเขาเป็นพี่สาวของคุณ กอดกันขนาดเนี้ย เป็นใครก็เข้าใจผิดกันทั้งนั้นแหละ
ไนท์ ผู้หญิงโมโหร้ายและใช้แต่อารมณ์แบบเนี้ยแกเลิกไปซะชีวิตแกจะได้ดีขึ้นกว่านี้
นี่แกเป็นแค่พี่สาว แกมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้ฮะ แกเป็นแค่คนนอก มายุ่งอะไรกับเรื่องของผัวเมีย เงินก็ไม่ได้หามาให้ใช้ กล้าดียังไงฮะ
หยุดเลยนะแนท คุณนั่นแหละมีสิทธิ์อะไรมาว่าพี่สาวผม ที่ผ่านมาคุณใช้แต่อารมณ์ตัดสินทุกอย่าง แล้วผมก็ยอมคุณมาโดยตลอด แต่ครั้งนี้มันจะมากเกินไปแล้วนะ คุณออกไปจากบ้านผมซะ ผมเริ่มทนคุณไม่ไหวแล้วนะ
อะไรนะ นี่พี่ไนท์จะบอกเลิกฉันแบบนี้เหรอ เพราะพี่สาวคนเดียวของคุณเนี่ยนะ ฉันไม่ยอมอ่ะ ฉันไม่ยอม
ไปเถอะพี่ เข้าบ้านกันดีกว่า
ไม่นะ ฉันไม่ยอม พี่ไนท์
แนทขอโทษจริงๆนะคะพี่เหมียว ที่แนทเคยทำร้ายพี่ พูดจาไม่ดีกับพี่ แต่ตอนเนี้ยแนทเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะคะ พี่ไนท์ แนทสัญญาว่าต่อไปเนี้ย แนทจะไม่ใช้อารมณ์ในการพูด แนทจะพูดด้วยเหตุผลทุกครั้ง พี่ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ
พี่เหมียว เรื่องที่ผ่านมา พี่ก็ ลืมลืมมันไปเถอะนะ อีกอย่างแนทเขาก็ขอโทษพี่แล้วด้วย ผมว่าครั้งนี้ แนทเขาน่าจะรู้สึกผิดจริงๆนะพี่ แล้วก็ที่สำคัญน่ะ เด็กในท้องก็เป็นลูกของผม แล้วก็เป็นหลานของพี่ด้วยนะ ไม่เป็นไรนะแนทเดี๋ยว พี่เหมียวเขาก็ดีขึ้นเองอะ ต่อไปเนี้ย พี่จะดูแลแนทแล้วก็ดูแลลูกเองนะ ไปเข้าบ้านกันดีกว่า
นี่แนท แกไปตัดเล็บไกลๆหน่อยได้ป่ะไม่เห็นเหรอว่าฉันทำอะไรอยู่สงสัยพ่อแม่ไม่สั่งสอน
อุ๊ย โทษทีนะ มือลั่นอะ
นี่แกทำอะไรของแกอ่ะ แกกล้าทำนิสัยต่ำๆแบบนี้ได้ไงฮะ
เอ้า ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ ก็พี่เป็นคนบอกเองนี่ว่าพ่อแม่ฉันไม่สั่งสอน ฉันก็ทำให้ดูนี่ไงว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนอะมันเป็นยังไง เป็นไงล่ะคะ มันทำให้พี่หัวใจวายไหม
หืมแกกล้ามากเลยนะไอ้แนทมันจะมากเกินไปแล้วนะ
เอ้า ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ล่ะคะ ทีพี่ยังพูดจาไม่ดีกับฉันเลย ทำไมฉันจะพูดจาไม่ดีกับพี่บ้างไม่ได้ล่ะ
แกกล้ามากเลยนะไอ้แนทมานี่มานี่
ไม่
มา ไอ้แนท
พี่เหมียวพี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
โอ๊ย
แนท
โอ๊ย
แนทเป็นอะไรไหมแนท
ก็พี่เหมียวนะสิคะจู่ๆก็มาทำร้ายแนทอ่ะ โอ๊ย
อย่าไปเชื่อมันนะ มันตอแหล
พี่จะไม่ให้ผมเชื่อได้ไงผมเห็นแนทสองตาว่าพี่เป็นคนผลักแนทล้มอ่ะ
เมื่อกี้พี่ทำกับข้าวอยู่ แล้วมันก็
แนทก็แค่อยากจะช่วยพี่เหมียวทำกับข้าวเอง แต่แนทก็ไม่คิดว่าพี่เหมียวจะเกลียดแนทขนาดนี้อ่ะ แนทก็อยากจะทำดีกับพี่เหมียวบ้างอะค่ะ แต่พี่เหมียวก็ ทำร้ายแนทแบบนี้ แนทผิดเองนะคะ พี่ไนท์อย่าว่าพี่เหมียวเลยนะคะ แนทไม่เป็นไร โอ๊ย โอ๊ย
แนทแนท
โอ๊ย
งั้นเอางี้ดีไหมเดี๋ยวพี่พาแนทไปส่งที่โรงพยาบาลไปดูว่าลูกในท้องเป็นไงบ้างโอเคไหม
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะพี่ไนท์แนทยังไหวอยู่ ถ้าแนทไม่ไหวจริงๆเราค่อยไปนะคะ โอ๊ย
เอาเอาอย่างนั้นเหรอ งั้น เดี๋ยวพี่พาแนทไปนั่งพักก่อนดีไหม
อ๋อ ค่ะ
โอ๊ยอึดอัดเว้ย เมื่อไหร่กูจะได้เลิกใส่นี่สักทีวะ เบื่อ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  เฮ้ย เหม็นก็เหม็น เหงื่อก็เยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร คนอย่างกูอะทนได้อยู่ละ ถึงจะลำบากยังไง แต่ก็ทำให้อีเหมียวกับพี่ไนท์ทะเลาะกัน กูก็สะใจมากละ พี่ไนท์ต้องเป็นของกูคนเดียว กูจะเอาพี่ไนท์คนเดิมของกูกลับมาให้ได้ ค่อยสบายท้องขึ้นมาหน่อย พี่เหมียว อ่ะซักให้ด้วยนะ
ทำไมฉันต้องซักให้แกด้วย
ถามได้เนอะก็ฉันท้องลูกของน้องชายแกอยู่ไง
ท้องจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
หมายความว่ายังไงอะอ๋อหรือว่าแกอิจฉาฉัน ถ้าอิจฉาฉันเนี่ย แกก็รีบหาผัวสิ จะได้ไม่ต้องมาอยู่เป็นสัมภเวสีในบ้านหลังนี้อะ
แกจะพูดอะไรอ่ะก็พูดไปเถอะนะฉันรู้ความจริงหมดละ
ความจริงอะไรของแก
ก็ความจริงที่แกไม่ได้ท้องไง ฉันรู้หมดละว่าแกใส่ท้องปลอม <laughs> เอิ้งละสิว่าฉันรู้ได้ยังไง แต่มันก็ไม่สำคัญหรอกนะ ว่าฉันรู้ได้ยังไงอ่ะ <sighs> เอ๊ะ ถ้าไหนรู้อ่ะ ว่าแนทไม่ได้ท้องจะเกิดอะไรขึ้นนะ อีแนท มึงไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่
เอาโทรศัพท์มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
แนทแนทเอามา
ทีเนี้ย แกก็ไม่มีหลักฐานละ ดูซิว่าไนท์จะเชื่อแกอยู่ไหม
อีแนทมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ มึงถอดออกมา
อย่านะ หยุดนะ แกทำอย่างนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดบอกให้หยุดไง
นี่มันเรื่องบ้าเลยเนี่ยนะ
เออคือ พี่ไนท์แนทอธิบายได้นะ
แนททำแบบนี้ทำไมอ่ะและใส่ทองปลอมเพื่อมาหลอกพี่กันเหรอ
คือแนทขอโทษ ก็แนทรักพี่นี่
แนทคิดว่าพี่เป็นควายเหรอแนท ถึงทำกับพี่ขนาดนี้ พี่อุตส่าห์ให้โอกาสแนทแต่แนทกลับทำลายโอกาสที่พี่ให้ด้วยการโกหกพี่งั้นเหรอ
แนทไม่ได้ตั้งใจอ่ะแนทรักพี่ไนท์จริงๆนะ
แนทออกไปจากบ้านพี่ซะ
พี่ไนท์อย่าไล่แนทเลยนะแนทไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ ขอร้อง อย่าไล่หนูเลยนะพี่
นั้นเลิกตอแหลได้ปะ ฮะ ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณผมไม่อยากคุยกับคุณอีกต่อไปแล้ว คุณช่วยออกไปจากชีวิตผมออกจากบ้านผมซะ ผมขอร้องแหละ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ ออกไปดิ พี่เหมียวผมขอโทษนะพี่ที่ผมไม่เคยเชื่อฟังพี่เลยอ่ะ ผมผิดเองแหละ ที่ให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาบ้านเราอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
จ้ะไม่เป็นไร
ขอโทษนะพี่